กราบนมัสการพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดม และคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ทุกรูปเจ้าค่ะ สวัสดี อาจารย์พี่เลี้ยง กลุ่ม 43 และเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ชื่อเมตตาถือความตรงนะคะ จบครูสมาธิรุ่นที่ 43 จากสาขา 20 ศูนย์สมาธิพระยาพิสุทธิ์โกษา จังหวัดจันทบุรีค่ะ ได้เข้าร่วมโครงการทำดี 101 วัน ตั้งแต่เริ่มต้นโครงการวันที่ 9 สิงหาค่ะ ได้รับทราบข่าวสารข้อมูลจากในไลน์กลุ่มของวัดเทพเจติยาจารย์ค่ะ พอทราบก็รีบลงทะเบียนสมัครโดยเร็วเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเหน่งจะชอบที่จะสวดมนต์แล้วก็ ตั้งใจปฏิบัติสมาธิ ตรงนี้คือ เหมือนเป็นความสุขทางใจอะค่ะ คือเหมือนเราทำแล้วเรามีความสุขเราอยากทำอยากปฏิบัติเพิ่ม คือเพื่อที่จะให้เรา มีกำลังใจ เติมเต็มกำลังใจให้กับตัวเองอะค่ะ ได้เข้าร่วมปฏิบัติสวดมนต์ ทำวัดเช้าและเย็นและระหว่างวันในวันพิเศษ เข้าร่วมโดยในวันพระและวัน สมาธิสัญจรเนี่ยก็จะรับศีลแปด ด้วยความเต็มใจและตั้งใจค่ะ โดยส่วนตัวแล้วโครงการนี้โดยชื่อโครงการแล้วก็คือ โครงการทำดี 101 วันเพื่อบูชาคุณแม่พ่อสานต่อปณิธานของท่านพระอาจารย์หลวงพ่อ คือตรงนี้ ชื่อโครงการก็คือเป็นชื่อที่ เป็นมงคลแล้วเป็นสิ่งที่เรา ต้องทำ แล้วเราก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะทำได้ ก็เลย ตั้งใจเต็มใจ ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาใน พระอาจารย์หลวงพ่อ ก็เลยตั้งใจปฏิบัติ ในครั้งนี้อย่างเต็มที่ค่ะ รู้สึกมีความสุข มีความอิ่มเอมใจ มีกำลังใจเพิ่ม เพราะว่าได้ฟัง เทปบรรยาย ธรรมะของพระอาจารย์หลวงพ่อและพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณและ พระสงฆ์ของวัดเทพเจติยาจารย์ รูปอื่นๆ คือได้ติดตาม ฟังทั้งหมดค่ะ คือได้ฟังและเปิดในระหว่างวันและกลางคืนก็จะเปิดฟังแล้วนอนฟังจนหลับเลยอะค่ะ มีความสุขมากค่ะ และถ้าเกิดว่ามีโครงการ ขึ้นมาใหม่ก็จะเข้าร่วมปฏิบัติ อย่างเต็มใจค่ะ อยาก จะขอเชิญชวนกัลยาณมิตรทุกๆท่าน เข้ามาร่วมสวดมนต์ปฏิบัติสมาธิภาวนา เพื่อเสริมกำลังใจให้กับตัวเองกันนะคะ ขอบพระคุณ ทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในโครงการกิจกรรมดีๆ อันนี้ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เป็นโครงการที่ดีวิเศษสุด ไม่สามารถที่จะเอ่ยคำอื่นออกมาได้ มันเต็มตื้นอยู่ในหัวใจ ก็คือดีมากและตั้งใจจะเข้าร่วมในทุกโครงการที่จัดตั้งขึ้นมาค่ะ เพื่อสานต่อปณิธานของพระอาจารย์หลวงพ่อ โดยเริ่มจากตัวเราที่เราทำได้เอง และสิ่งนี้ถ้าใครทำและใครได้ จะเห็นผลได้ด้วยตัวเอง ไม่มีการทำแทนกันได้ อยากให้มาทำสมาธิและสวดมนต์ภาวนากันเยอะๆนะคะ ขอ อนุโมทนาค่ะ สาธุ